ค่ะกกต.ประจำเขตเลือกตั้งที่ 7 จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสสเขตเลือกตั้งที่ 7 แทนตำแหน่งที่ว่าง เชิญชวนให้ประชาชนค่ะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ที่ลานกาดใบตองตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย นายสุพจน์แสนมีปลัดจังหวัดเชียงราย เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสสเขตเลือกตั้งที่ 7 แทนตำแหน่งที่ว่าง โดยมีว่าที่ร้อยตรีธีรภพธนศรีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 7 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย และประชาชนกว่า 500 คนร่วมรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 7 จังหวัดเชียงราย แทนตำแหน่งที่ว่าง ซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 นี้ค่ะ
ทางด้านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 7 กล่าวว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเป็นผู้แทนของประชาชน มีหน้าที่สำคัญในการบัญญัติกฎหมายการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล การอนุมัติงบประมาณแผ่นดิน รับฟังความคิดเห็นข้อร้องเรียนหรือว่าปัญหาของประชาชน จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันให้มากที่สุดครับ